อนุโมทนาบุญคุณโยมนัทพงศ์
จุดแรกค่ะพี่น้องมาหอกันค่ะ
ขอเพื่อครอบครัวจากอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเดินทางมาร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างพระเจ้าใหญ่ เพื่อมุกดาสีใจและเป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาทสา
นะคะพี่น้องจะได้เห็นวิวของเมืองมุกดาหารนะคะ
ธุ คุณโยมนัทพงศ์เกิดสุทนพร้อมด้วยครอบครัวเกิดสุทนหนองข้างอำเภอใต้โนจังหวัด
ว้าวดูข้างล่างสิพี่น้อง เออเป็นรูปหัวใจด้วยหัวใจคู่นะคะ
ยโสธร
โอ้
อนุโมทนาบุญคุณโยม
เป็นรูปหัวใจคู่ค่ะ
คุณโยม
อันนี้
พนาพันธ์บอกนฤพันธ์
เห็นอีหยังบ่คะพี่น้อง
อะ อนุพันธ์เนาะคุณโยมอนุพันธ์คุณโยมบริดาเด็กชายปิยวัฒน์ ดีปัญญาพร้อมด้วยครอบครัวดีปัญญาจากจังหวัดยโสธร เดินทางมาร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์เป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาทสาธุ
มาหอแล้วเด้อปูเด้อ
อนุโมทนาบุญคุณโยมสำลีนะคุณโยมสำลีโปสาราชพร้อมด้วยครอบครัวโปสาราช จากอำเภออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญ เดินทางมาร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์เป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาทสาธุ
จ้า นี่ค่ะพี่น้อง
อนุโมทนาบุญนะ
ค่ะ
คุณโยม สำลีโพสาราชพร้อมด้วยครอบครัวนะจากอำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญนะที่เดินทางมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านเดินทางมาถึงวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมร่วมทำบุญกับทางวัด นะ อิทังโนนัญญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย
เออแต่ก่อนเรา
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไปสารถึงบิดามารดา
เราจอดรถอยู่ตรงโน้นใช่ไหม อืม
ครูบาอาจารย์ท่านเจ้ากรรมนายเวรและบริวารขอให้ท่านได้อานิสงส์
อันเริ่มที่บ้านแล้วพี่น้องนาเริ่มเปลี่ยนสีกัน
ด้วยเถิดสาธุอะไรนะ
ตอนนี้อยู่วัดภูมโนรมนะคะ
ที่จะทำก่อนเลย
อยู่วัดภูมโนรมหลวงปู่ศรีมุกดาค่ะ
อ่ะตัวเล็กลูกหยิบมานมได้ลูกนะนมนมกล่องก็ได้ลูกเนาะ
นี่ค่ะตรงนี้นะคะ มาไหว้ปู่นะคะ
เนาะ
แล้วก็
หยิบมาได้เลยนะคนละกล่องนะนม
ข้างบนนู่นนะคะ ไฮไลท์เลยนะคะ
อ่านมนมกล่อง หยิบมาได้เลยนะหยิบนะเออเอาเล็กหยิบมาเลยลูกหยิบมาเลย อ่าหยิบมาเลยคนละกล่อง
นะคะ
อ่าไว้กินนะลูกนะ จ้าสาธุโอ้ยเขาว่าสวยจัง
แล้วรอบๆก็จะเป็นนั่นวิวค่ะเป็นวิว
เออว่าสวยจังคุณพ่อคุณแม่สอนดีแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่สอนมาดี
เป็นวิว เป็นวิวของ
ว่าสวยนี่
เมืองมุกดาหารนะคะสวยงามมาก
นะ ดังนั้นโยมพ่อโยมแม่พาลูกพาหลานเข้ามาวัดเป็นการปลูกฝังให้ลูกหลานมี
มองดู
ใจอ่อนโยน
นี่เป็นคือเมืองสวรรณเขตนะเนี่ย
มีความกตัญญูกตเวที
นั่นน่ะสวรรณเขต
ต่อ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ถ้ามุกดาหารนี่คือเมืองสวรรณเขตนะ
มีความรักในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเป็นการปลูกฝังให้ลูกนั้นมี
แต่ถ้าช่องเม็กก็ปากเซไงคุณ
นะจิตใจที่อ่อนโยน
ค่ะพี่น้อง
การพาลูกเข้ามาวัดก็เป็นการปลูกฝังให้ลูกนั้น
มันเป็นรูปหัวใจหน่อยไหม
เจริญเติบโตไปเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของชาติเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีของพระพุทธศาสนา นะ สาธุเพื่อวิส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณแม่สมทวินเข้าเขาปเขาปฐมนะ สาธุนะอนุโมทนาบุญคุณโยมสิริยาพรกิจเจริญ
ถ้าพี่น้องยางรออีกเทียนึงค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยหลายอย่างหน่อยเนาะ คุณโยมสิริยาพรนะกิจเจริญพร้อมด้วยครอบครัวจากจังหวัดนครปฐมเดินทางมาร่วมทำบุญ สมทบทุนสร้างพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีตาและเป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาทสาธุ อนุโมทนาบุญคุณโยมภาวรัตน์หอมนานาพร้อมด้วยครอบครัวจากจังหวัดสกลนคร เดินทางมาร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีตาและเป็นจำนวนปัจจัย หนึ่งร้อยบาทสาธุ อนุโมทนาบุญคุณโยมประมาณทั่วโลกพร้อมด้วยครอบครัวทั่วโลกจากอำเภอพระนารายณ์ จังหวัดนครเดินทางมาร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์
ไม่ได้เอาเหรียญไง กำลังสิย่างลงทางไอ้ ไปไหว้ปู่ศรีมุกดาค่ะ
เป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาทสาธุ
นะคะทางลงนะคะ
อนุโมทนาบุญคุณโยมพานุวัฒน์อัฏฐานนพร้อมด้วยครอบครัวอัฏฐานนจากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เดินทางมาร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์เป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาท
ทางย่างนะคะ
คุณโยม
มันกำลังวินอยู่ตอนนี้นะเขาเริ่มวินแล้วนะ โอ้ยขี้เกียจใส่รองเท้าไอ้นั่นเนาะถู มันวินแหมเอาเขาใส่แว่นอันนี้เขาคือวินบ่เนี่ย
ปูทอง ปูทอง ทองโคน
ฮะ อะไรนะ
ขอมานะจากอำเภอจังหวัดกาฬสินธุ์
เดี๋ยวเดินกิ้งคุลุคุลุนะคะ
เดินทางมาร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างพระเจ้าใหญ่
มันก็สิคุลุอยู่ต้นเป็นจังซี่เนาะ
ศรีไตรรัตน์เป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาท
นะคะมาถึงแล้วค่ะ บูชาไหมคุณ
เนี่ยเนี่ยเวลาพ่อจับก็จับอย่างนี้ บัวร่วง น้องคุณจอดตรงไหนครับ
ว่าเขาวิ่งน้ำแว่น จ้าไปไปเถอะไปเถอะไว้เถอะ
ไปเลย
อืม
ไปอีกบ่ยาวยาวขึ้นไปตามนะ แล้วก็ไปลงฝากหมดเลย พระเจ้า
อืม จ้าเดี๋ยวเขาขอไปลอดเพื่อนก่อน ขอไปลอดหางเพื่อนก่อน
ระวังหินลูก ภูมานี่ภูจะไปไหน
สาธุลอดช่องที่สามเพื่ออยู่ที่วิมานแดนสุข ลอดช่องที่สี่ เพื่อความโชคดีมั่งมีปลอดภัยสาธุ ทำอะไรคะ ลอดช่องที่ห้า อันนี้คือช่องที่ห้านะคะ เพื่อมีพลามัยที่แข็งแรงไร้ โลคาค่ะ ลอดช่องที่หกนะคะ ช่องที่หกเพื่อหน้าที่การงานและชีวิตรุ่งเรืองสาธุ มีนี่ด้วยนะคะ อันนี้คือช่องที่เจ็ด
ในไร
เพื่อเงินเนืองนองไหลทอง
โอ้โห
ทองไหลหลังอ๋อ
ตอหม้อนี่ไม่มีตอหม้ออย่างนี้เนี่ย มันไม่อยู่หรอก ต้องแน่นหนาที่ต้องเจาะรูอีกนะเจาะลึกนะเพื่อยึดข้างล่างล้มอีก เนี่ยยิงลงยิงเข้าไป
กายวาจาจิตตังอาหังวันทา
นี่พยาขนาดนี้นะเงิน แล้วดูแก่งกระเบาอยู่ตรงไหนนะก็เป็นไอ้เส้นตรงเดียวกัน
กายวาจา
เย็นไหม เย็นอยู่แล้วยังไงก็เย็น กว่าจะออกจากนี่บ่ายสองบ่ายโมงครึ่งให้ได้ออกเถอะ ไม่เคยมาอย่างนะครับ จริงอ่ะ คนสกลเลย
ต้นตะกอนยังไง
ไอ้อาแล้วจ้องอะไรล่ะสกลในเตางอยยังไม่ไป อย่าบอกเนี่ยอย่าไปบอกใครนะว่าอยู่สกลอายเขา ถามว่าเตางอยไม่รู้จักยายเลย ยังก็ถามว่า รู้จักเต่าไอ้เต่างอยเป็นยังไงครับบอกเขาได้แต่อยู่สกลนะให้มาเที่ยว อายเลยแล้วโอ้โห อะไรคนสกลไม่เคยไปเต่า
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพ
ที่อื่นที่อื่นเขายังไปกัน
ตาสัพ ธรรมาสัพเพสังฆา พระปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโส
โอ้ยโจกับนักถ่ายอยู่แล้ว
สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระปตาปัจเจ จะยังพลังอรหันตานังจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆา พระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ
เดี๋ยวส่งมาให้ถ่ายแล้วถ่ายส่งให้ผมเองด้วย โบราณ ไอ้ที่โอ้โหพี่ไม่เหนื่อยให้แล้วต่องไม่ลงมาเพราะอย่างนี้เลย
มันการมาต้องวนนั่นสินะคะ นั่งรอคิวแล้วค่อยรอวนนะคะ วนจากจากขวาลงมานะคะ เขาลงโอ้จากซ้ายลงมาขวานะคะ แล้วก็ขึ้นต่อคิวนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ลงจ้า ทางลงแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะ